สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงๆ พี่น้องเอ้ย บ่ทันพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งสวนเลย สวนปลูกไว้ แล้วก็ไป 10 วันแหละบ่ได้เข้า ทิตย์ปลายแหละ ปลูกถั่วปลูกแตงไว้ หมากถั่วหมากแตงพี่น้องเอ้ย น้องหลีหดให้หลายๆ โลดหลีเด้อ เปียกๆ โลด หมากแตงนี่กำลังสิเป็นหมาก ผักชีเฮาก็งามเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ เต็มแล้วบ่ ดู สิหดนะ ออก หดอันต้นหมากถั่วพี่น้องเอ้ย แตงกำลังลามเครือ กำลังเป็นหมากกันได้นี่ มาใหม่ ผักบุ้งก็งามอยู่พี่น้องครับ ออกบ่ถี่แหม ผักบั่วก็คือสิเห็น หดฮอดบ่เปียกซ้ำผักบั่วก็ได้ หดพอแต่อันนั้นไปซื่อๆ ผักกาดนี่ถือว่าเฒ่าแล้วแหละ บ่ใหญ่ซ้ำ
ผักบั่วใช้ยางบ่เป็น
ผักบั่วมันบ่เปียกแล้วมันบ่งาม มันแห้งเบิดพี่น้อง มันบ่เปียกเด้ มันก็สิตายนั่นแหละเนาะ แนมลงทุ่งนาก็พี่น้องเอ้ย ตอเฟืองก็ล้มหมดแล้วล่ะ
มันจะหักจะเอาแซ่บได้
บ่ได้เข้าสวนแต่เหิง เต้จะใส่อยู่มอซอนหิน
มันจะหักจะเอาแซ่บกลับมาได้
เสมแลม ไผกะหดมันบ่เปียกแล้วมันตายพี่น้อง เบิ่ง ผักบัวนั่นตายเบิดแล้ว คันเฮาหดมันก็เอาเปียกๆ นะ นี่พี่น้อง ผักแพวเฮาก็งามงาม พี้ทางพี้ก็ได้ หมากแตงก็จะหดให้มันบ่เปียกซ้ำ ลาวหดเองนะไคแน่ ผักอันนี้หากะจะตาย อันนี้ไว้ให้มันเกิดตายเบิดจ่อย ให้อยู่เพิ่นหดผักแล้วมันฮอดบ่เปียก หดพอแล้วพี่น้องเอ้ย หดผักก็บ่งาม ตายนำก็มี เอาพอแล้ว มื้อใดก็เอาพอแล้ว เฮาบ่ได้เข้าสวนหลายมื้อแล้วเด้ โอ้ย คือหลุดดุแท้ โอ้ หน่วยเดียวก็สุกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ สุกแล้ว อยู่เถียงนาแหละพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วบ่ 4 โมง 40 ปลาเฮาก็จักเหลือส่ำใดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าปลาบ่ได้เกลือแต่โดนเติบแล้วเด้ปลานะ บ่ได้เกลือปลาแต่โดนละ ต้นงิ้วก็เริ่มเป็นดอกแล้ว น้องดีดก็ได้ เจ๊เนยก็บ่เห็นขึ้นมาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าแล้วเฮาก็บ่มีเวลาอันนั้นซ้ำ แต่เก่ายังว่ามาคู่มื้อนี้เพิ่นไปเล่นไปทางใหม่นะ บัดว่าบ่เห็นเฮาขึ้นมาซ้ำ ว่าสิบอกให้ไปโรงเรียนกะจักอยู่ไส แนวนี้แหละพี่น้อง คันขาดอันคนเว้าลำไรนำแนวนี้แหละ คันเฮาเว้าย้ำๆ แล้วเฮ็ดนำอยู่ แต่คันเฮาหยุดแล้วก็แนวนี้แหละ ไปแหลมซ้ำซอยอีกนะ ไปเบิ่งน้องเหนือไปพี่น้อง น้องเหนือ
น้องเหนือเป็นน้องใคร
น้องหลีด นอนเฝ้าพี่น้องเอ้ย เฝ้าอีกแล้ว หลับปุ๋ยอีกแล้ว เปลี่ยนผ้าอ้อมให้
ค่ำแล้วเด้ป้าลุง บ่ค่อยมียุงปานใด บ่มียุง เดี๋ยวก็ตื่นมาสิอึกให้ ดึงให้ บักหำน้อย ธันวา หุ่งสุกคาต้นบ่ ข้อยเหยียบไป
สุก แต่ว่ามันบ่ทันสุกแฮง
น่า ธันวา บิดอันนี้เอาหนังเนาะ แต่ละมื้อบิดเฮ็ดจั่งใด นะครับ ผิวเพิ่นน่ะบางๆ ค่ะเนาะ อ่อนๆ
บางนั่นแหละ
อยากหอมแก้มเด้ อยากหอมแก้มเด้
มื้อนี้เล่นเหิงเด้ เผื่อสินอน ว่าเหิงๆ หนึ่งเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมง มื้อแลงก็ฟังเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ไหนบ่ ค่ำค่ำหมดเนาะ
เออ
มื้ออื่นเช้าแล้วป้าลุงว่าไปชวนเอาน้องไปโรงเรียนแน่ เออ บอกไปโรงเรียน แม่น้ำบอกว่าสิ เนยบ่ไปโรงเรียนบ่ ว่าสิ มัวแต่เล่นโทรศัพท์แต่นั่นน่ะ
ติดโทรศัพท์
เมื่อกี้นี่ก็มาเอาโทรศัพท์ แล้วก็บ่เว้าหยังเลย ไปเลย แล้วก็ซื้อเล่นโทรศัพท์ พี่น้อง ติดโทรศัพท์แล้ว น้องเนยก็ได้ บอกเด้อ แม่น้ำว่าสิเว้าอยู่เลย รีบๆๆ ไป บ่ทันได้เว้าหยังซ้ำ
ไปก่อนเลย
มาคราวเดียวหนึ่งก็เลยว่าเนย มาก็บ่หันว่าซั่น เลยว่าสิบอกให้ไปโรงเรียน
แต่ละมื้อเฮาลงไปเฮาบ่ได้เห็นมันเลย มันอยู่ห้องแม่บ่จัก เขาไม่ได้เล่นโทรศัพท์ หัวมันเฮ้ย
แม่น บอกให้ไปโรงเรียนเด้อเฮ้ย ป้าลุงก็ถ่าเบิ่งให้ไปโรงเรียนอยู่
นั่นแหละพี่น้อง คันขาด เว้าแล้วคันขาดคนเว้าจำๆ เลยนั่นน่ะแหละ ไปมันลำซำซอยโลด คืออยู่นำเฮา เฮาน้ำลายเด้ ไป ไป
แม่น
อันนี้โลด โอ้ย
อยากให้ไป อยากให้เป็นหั่นแหละ หวังดีกับนางหั่นแหละ ให้นางได้มีอนาคต อนาคตนำหมู่ บ่มีอนาคตก็ขอให้อ่านได้เขียนเป็นก็ดีแล้วนะ นางกำลังสิเป็น เพราะว่ามาเป็นไปได้ ฮ้องเนยๆ ก็บ่สน โอ้ มันบ่เหลียวหลังในโทรศัพท์ เอาโทรศัพท์แม่มาสากแล้วก็ถอดปุ๊บแล้วก็สิ่งไปเลย แล้วจักสิให้เฮาว่าแนวใดพี่น้อง อย่าลืมน้องเนยนะ บ่ได้ลืมดอกพี่น้อง แค่
แต่ว่าเฮาไปนำบ่ได้เด้ เพราะมันอยู่ในการคุ้มครองของแม่เขาแล้วอยู่หั่น
มีแม่มียายอยู่แล้ว
มีแม่มียายครบถ้วนอยู่ในหั่นนะ
ให้เฮาไปนำไต่
แค่คนบ่ฮู้จักความ มันบ่ฮู้จักอิหยังนะ แม้แต่สิสอนหลานก็บ่ได้ หลานฮ้ายหัวซื่อๆ ไปมา เถียงกันจนเถียงสิแตกกับหลานแต่ละมื้อ เสียงคำพ่ำคำพ่ำเถียงกันนะ ไปปล้นเอาเงินเขาบ่
จ้า
โอ้
เล่นโทรศัพท์
จะแม่นคักแม่นแน่พี่น้องเอ้ย
หัวหยองหัวหยุ่งเบิ่งสภาพบ่ได้เด้อมื้อนี้
สภาพคือดูแบบ จักสิว่าแนวใดนะพี่น้อง
ผมก็บ่มัด หน้าก็บ่ล้างนะ มีแต่เล่น แล้วแล้วว่าคันน้องดีได้ยังว่า ใหญ่แน่ก็เว้าฟังความแน่ เฮ็ดซอยนั่นซอยนี่ได้แล้ว อันนั้นยังน้อยอยู่ ยังน้อยหัก ฮู้จักเบิดแล้วล่ะ หักนางบ่เฮ็ด นางมีแม่เด้นี่ เขาบ่มีแม่
แม่ตามใจ เฮ็ดหยังได้เบิดทุกอย่าง
แม่ยายตามใจ แล้วมัน อันนี้ทางคุณแบบตามใจ ทางพี่แบบบอกให้ไปนะ มันเลยเลือกไปอยู่ทางนั้นบัดนี้
ทางเฮาผัดบอกเด้ เฮาผัดบอกผัดสอนเด้ ผัดเว้าเรื่องบ่อยากอยู่ในการควบคุมหั้นนะ แล้วก็อยากไปอิสระนั่นน่ะ คันได้ไปอิสระแล้วมิดสมอยเลย บ่เห็นเอาขึ้นมาซ้ำ
เฮาก็ทำดีที่สุดแล้วเนาะ
สิว่าจั่งใด สิให้เฮาไปนำดูแลคือเก่า
บ่ลืมดอกพี่น้องเอ้ย
สิให้เฮาถิ่มลูกแดงๆ นี่บ่ไปนำ เห็นว่าก็ให้เข้าใจนี่กว่า เห็นว่าก็คนก็กินข้าวคือกันก็ให้เข้าใจกันแหน่ บ่แม่นสิเว้าหยังกัน ไม่ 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 ไม่ก็ไม่โลดเด้
โอ้ยเนาะ คนเฮามันความคิดบ่คือกัน บ่เคยลืมดอกน้องเนยก็ได้ มีแต่บอกให้นี่แหละ บอกสั่งให้ไปโรงเรียนเด้อหลีเด้อ มื้ออื่นนะขึ้นมาไปโรงเรียน อาบน้ำสระผมไปโรงเรียนว่าสิ บ่แม่นสิมาเล่นแนวนี้ เฮาน่ะเมื่อยบอกเมื่อยสอนแล้วพี่น้อง เมื่อยเว้าแล้ว บอกก็บอกแล้ว
บอกจนเมื่อยพี่น้อง ก็ได้ว่าสิพอจื่อพอจำแหน่จักหน่อยก็ยังดี เพราะเฮามีกำลังใจในการบอกการสอนก็ได้
นั่นแหละ
ไปอยู่เถียงลืมเบิดเด้ สิ่งที่เฮาเว้าเฮาว่านะ ลืมเบิดเลย พ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย
ขอบคุณหลายๆ เด้อป้าลุงเด้อ
เว้าหลายกะมัน
เว้าหลายบ่ได้หลายคนก็แพงน้องเนย
บ่ได้ แพงหลายๆ โลดพี่น้องเอ้ย แพงนางหลายๆ เนี่ย
นางยังน้อย ค่อยๆ บอก ค่อยๆ สอน ค่อยๆ หั้นแหละพี่น้องเอ้ย ค่อยๆ ค่อยๆ สอนหั้นแหละ